นี่อยู่ที่
เขาแจ้งกลับมาครับ
Asia Camp ครับ ก็ยังอยู่ในโซน camper อยู่นะ
ห้องน้ำ
อ๋อไปนอนห้องน้ำอ่ะ
อ๋อแบบมีหลังคาให้เลย
เป็นตัวติดจากหลังคาเลยนะ
ใช่ ปอกแป๊กนั่นแหละ ปรับระดับได้
เท่ดีนะ ถ้างี้เวลาเราเปิดแอร์ก็ไม่ได้หรอวะ ลมแอร์ก็ออก
ใช่แล้วก็ปิดไง
อันนี้เป็น Hyundai
H1
H1 ทำสีนะครับ แล้วก็ตัดหลังคาแล้วก็ดันขึ้นนะ ก็สวยเลยนะ สีแบบ
สีมันเข้ากับแบบ Camping อ่ะ เข้ากับตัว accessory ต่างๆเนาะ
ห้องพิเศษสำหรับท้ายรถ 3,900 อ๋อ
ห้องพิเศษนี่ <laughs> ห้องพิเศษนี่มันยังไงวะพี่
คิดได้หลายแบบ คำว่าห้องพิเศษนี่มันคิดได้หลายแบบ
อ๋อนี่เก็บของ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ยิ้มใหญ่เลย
อ๋อแล้วแบบ
มีแบบวิธีที่ขี้ด้วย
อ๋อนี่มีฝักบัวข้างบน
มีฝักบัวครับ
ย้าย
เอาอย่างนี้เวลา
ฝักบัวต่อมาจากนี่
คนเขาแอบดูก็แอบดูได้เลยครับ
ใช่ครับปีนต้องปีนขึ้นไปข้างบนครับ
ต้องปีนขึ้นมา
ต้องไป
ก็เป็น สวยนะครับแบบว่า
จริงเปิดจากตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ย ดูสวยมากเลย
ได้ครับอ๋อนี่
ว่าเราทำซิอันนี้คือเราเป็นผู้ผลิตเองครับเราสามารถทำซิปทำอะไรให้ได้ แล้วก็มีช่องในการทำนะครับผม
อย่างนี้เวลาเปิดแอร์ก็ไม่ได้เลยครับฝั่งนู้น
ก็คงต้องปิดห้องน้ำไว้ครับผมก็คือว่าเราถอดออกได้ครับมันถอดออกได้
อ๋อ
ใช่ครับ ได้
โอเค
ใช่ก็คือ แปะใหม่
ใช่เวลาใช้ก็คือเราค่อยมาแปะอีกที
สวยเลยครับ
ข้างในก็จะเหมือนพวกรถโฟล์คสวาเกนที่เราทำข้างในนอนได้4 คน
ดีจัง
ข้างล่างข้างบน2เสริมมาเรื่องของเกี่ยวกับพวกความเบาสบายครับคันนี้เนี่ยต้องให้ผู้หญิงคนเดียวเนี่ยไปเที่ยวได้ลองไปยกตัวหลังคาหรือว่าลองไปยกตัวผ้าไอตัวเบาะที่นอนเลยครับผมเบามากเขามีโช้คในการช่วยดึง
ลองสิลองให้ดูหน่อย
ครับ ระวังผ้า
คุยขนาดนี้แล้ว ไม่ลองก็ยังไงขอขึ้นไปนั่งได้ไหมครับ
ขึ้นมาเลยครับผม แต่ของตัวนี้ครับผมเขามีตัวโช้คอัพช่วยแต่ถ้าเป็นโฟล์คสวาเกนเนี่ยอาจจะยกยากนิดนึงผู้หญิงลำบากแต่พอเนี้ยครับเบามาก
อ๋อ
อ๋อ
เวลานอนเราขึ้นมาดูพื้นที่ข้างบนก็ได้นะครับ
ผมลองยก
ลองยกดันขึ้นเลยครับเบาไหมครับ
เฮ้ยเบาเบาจริง
เบาครับเพราะผู้หญิงเที่ยวได้
อ๋อมันมีโชคช่วยไฮดรอลิกช่วย
จะง่ายใช่ครับผม
เพราะแต่พอเวลานั่งแล้วเปิดงี้มันก็ดูโล่งเลยนะ
แล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือปกติเนี่ยถ้าเป็นของโฟล์คสวาเกนใช่ไหมครับถ้าเบาะปรับนอนก็คือต้องนอนคู่เลยแต่ถ้าเป็นคันนี้ครับผมเขาสามารถเลือกได้คนนี้นอนอีกคนนึงจะนั่งอยู่ก็ยังทำได้อ๋อ
ครับ นั่งลองดูหน่อยครับ
ใช่ครับผมเลื่อนมาข้างหน้าเลยครับผม คนนี้นอน เลื่อนอีกหน่อยนึง เลยแล้วก็ดันครับ
อืม
คนนี้นอนคนนี้นั่ง เที่ยว พิเศษเลยคันนี้เราก็ทำการบิ้วตู้เย็นเข้ามาใส่ได้เลยมีตู้เย็นนะครับ
มีตู้เย็นด้วย
ใช่
ครบแล้ว
ครบครับครบเครื่อง
อันนี้เวลาคนนอนก็ไม่สามารถเปิดตู้เย็นได้
ใช่ครับก็จะติดนี่นะต้องบอกก็ปลุกให้เขาลุกขึ้นมาหน่อย
อ้าว
ต้องปรุงด้วย
ก็
เปิด
อ๋อ
แบบเวลาเมียหิวน้ำผัวนอนอยู่
ตื่นตื่นตื่น
น่าจะเปิดไม่ได้นะ ต้องปิดใส่ built-in
ไปแล้วแต่ว่ามันก็พื้นที่มันจำกัดนะต้องบอกแบบนี้
หรือว่าถ้าไม่อยากได้ตู้เย็นแบบนี้เราก็มีตู้เย็นอีกแบบหนึ่งที่ว่าเป็นลิ้นชักครับดึงออกมาได้เลยจะได้ไม่ต้องใช้พื้นที่ในตรงนี้
อ๋อ
ใช่อันนี้เขาทำโชว์เฉยๆนะให้มันดูสวยงาม
ใช่ครับผมทำเป็นการโชว์เป็นโมเดลครับคันแรก
เยอะ
แบบ
ระบบไฟหมดเลย
ระบบน้ำระบบไฟใช่ครับผมถ้าไม่เปิดจากตรงนี้เราก็ยังมีรีโมทที่เปิดให้เวลาสมมติว่าการเด็กเปิดปิดอะไรเล่นเนี่ยเราก็ใช้รีโมทได้
โอ้โห
เท่มากคันนี้ ครบเครื่อง
เวลาไม่ใช้ก็ลงมานะครับ
เฮ้ย
อ๋อ
ที่วางโต๊ะวางของ
หล่อมาก
น้ำก็ไม่ต้องไปเสียเวลาในการไปเอายกน้ำมาเติมแล้วก็มีไอ้ตุ่มปุ่มเติมข้างรถครับผมจะเป็นเชือกใส่สายยางใช่ครับผม
อ๋อก็เสียบเลยเหรอครับ
อ๋อ
แล้วก็เสียบได้เลยง่ายมาก นะครับจากนั้นเปิดมาก็จะมีกระจก
เอาไว้แต่งหน้า
ไว้แต่งหน้าครับ
<laughs>
ปกติตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นโฟล์คนะครับเขาจะเป็นตู้เสื้อผ้า แต่พออันนี้เนี่ยเขาอยากได้คอนเซ็ปต์ก็คืออยากใส่ของได้เยอะๆก็เลยเป็นแบบนี้ครับ
อืม
ปกติฮุนไดมันเลื่อนได้อย่างนี้หรือเปล่าครับ
ปกติคุณยายเขาจะเป็นเบาะยาวเลื่อนไม่ได้ครับผมเบาะมันจะใหญ่
ไม่ได้ อันนี้ก็คือทำ
อันนี้คือเราใส่ตัวทานเบาะหมุนของโฟล์คเข้าไปครับผมก็ทำให้มันหมุนกลับมานั่งทานอาหารได้ซึ่งเราก็มีโต๊ะทานอาหารที่ต่อเฉพาะกับตัวนี้ได้เลย
เสียบไว้ตรงนี้
ใช่เราเสียบไว้ตรงนี้ได้เลยเวลาไม่ใช้ก็พับเก็บ
อืม
ก็จะง่าย
โคตรเท่เลยนะ
ครบเครื่อง
เท่นะ
ใช้งานง่ายสบายแล้วก็ไม่ต้องห่วงครับว่าข้างบนเนี่ยนอนแล้วจะมีน้ำรั่วหรือว่าอะไรเราทำการอุดทดสอบไปเรียบร้อยหมดแล้วครับผมอุดทุกจุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วก็ไอตัวเต็นท์ตัวนี้ก็กันน้ำแทบจะ 100%
ว่าแต่ว่าเวลาเปิดมุ้งลวดอย่างนี้เวลาฝนตกก็สาดเข้ามาใช่ไหม
ฝาสาดเข้าครับผมยังไงก็แนะนำให้ปิดไปเลยครับผมตอน
ยังไงก็ไม่ได้ก็ต้องปิด ใช่
ซึ่งระบายอากาศเนี่ยเขาจะมีระบายอากาศให้แล้วก็จะมีตัว
ดีไหม
ดี
แอร์ครับ
ตัวแอร์
เวลาเราดับเครื่องนอนก็จะมีปัญหาเรื่องอากาศแล้วต้องเปิดแอร์ยังไงแล้วจะมีแอร์อีกตัวนึงครับแอร์ไม่ต้องเสียบปลั๊ก ก็คือเขามีแบตเตอรี่ในตัว
แอร์เนี่ยไม่ต้องเสียบปลั๊ก โอ้ เจ๋งนะแอร์ไม่ต้องเสียบปลั๊ก
ดูนี่ดิ ตัวทรงมันโคตรสวยเลย
นี่เดี๋ยวให้ดูแบบกว้างๆ โอ้โห สีเขาได้นะ
ลอยนะครับแล้วลงตัวมากฮะ
ตรงตัวจริง
มันดูไม่เทอะทะนะดูไม่แบบไม่ออกจากตัวรถมาก
นี่ พี่อัด โคตรเท่เลยคันนี้ นี่เสร็จ 100% แล้วใช่ไหมครับ
100%แล้วครับ
นี่แล้วตอนนั้นไป
อืม
ยังไม่ร้อยเนาะ
อย่างมียุกยิกนิดนิดนิดหน่อยหน่อยตอนนี้เรียบร้อย
แอร์จะมี
เปิดตัว
สวยมาก
เขามีแบตเตอรี่
ลองเอาไปใช้งานจริงแล้วเป็นไงบ้างครับ
นี่คือเราเปิดเต็มแอร์เพราะ
โอเค นอนได้ตามสบายตามแบบ camper เดี๋ยวต้องไปจอยหน่อยมั้ง
ได้พี่
สักทริปสักทริป
ได้ครับ โอ้แต่รถพี่สวยมากเลย นี่ดูม่วงน้อยดูม่วงน้อย
มีม่วงน้อยด้วยนะ
ม่วงน้อยนี่เขาแบบว่าไม่ได้ผ่าหลังคาใช่ป่ะ เป็นแบบว่าไม่ได้เปิดหลังคาขึ้นแต่ว่าทำเป็นแหลกขึ้นแต่ว่า
ทำแหลก แหลกเป็นฉาก
เป็น rack
เป็นเต็นท์
เป็น rack แล้วก็ใส่เต็นท์ข้างบน
ใส่เต็นท์ข้างบน
จริงๆเนี่ยเวลาสมมติถ้าแบบรถอะไรก็แล้วแต่ที่จะเริ่มทำเป็น camping car
ครับ
จุดเริ่มต้นจริงๆมันก็มี awning
อืม
พอมี awning เสร็จก็จะมีจริงอันแรกเลยห้องข้างเนี่ยจะรู้เลยว่าแบบ เออเราจะโอเคกับมันไหมแล้วเราค่อยต่อยอดไปแบบอื่นต่อได้
อืม อืมแต่
อันจริงๆเนี่ยตัว awning เนี่ย
คือมี awning แล้วก็มีห้องข้างเนี่ยแล้วก็ไปเที่ยวได้เลย
จบ จบ
นอนได้ทั้งครอบครัว
โอ้โหห้องจัดเป็นห้องนอนได้เลยห้องหนึ่งใหญ่ใช่
เออ ใหญ่มากเลยนะคือมีที่นั่งแล้วก็นี่นอนได้
แล้วก็จริงๆพวก
เออ
MPV อะไรอย่างงี้ก็มีใช้ได้หมด มันใส่ติดได้หมด
ผมว่าพอแล้วเนาะแค่นี้ก็พอแล้วครับ
แล้วก็ค่อยขยับ เอ้ย เราชอบเป็นรูปเต็นท์เป็นรถ
อืม
camper เป็นอะไรก็ ค่อยๆขยับ
อืม
อยากลองอ่ะแนะนำว่าเริ่มต้นอยากให้ลองเป็นอย่างนี้ก่อน
สวย
แล้วจะรู้เลยว่าเออชอบเราชอบไม่ชอบ
อ่า แต่บางคน จริงๆแล้วเขาก็ไม่รู้จริงๆอะว่าเขาต้องการอะไรแบบของผมผมก็ตอนแรกผมก็ไม่รู้
ใช่
เออทำไปทำมาก็ถึงรู้ว่าอ๋อ
เราชอบแบบไหน
ใช่
มีลูกค้าหลายคนอ่ะทำรถเต็ม
แต่
steam เรียบร้อย
ไม่ไปไม่ชอบ
ไม่ เฮ้ยโอ้ใส่มาเกินใส่นี่อะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำว่าจริงๆก็ออกไปลองก่อน
อ๋อ
แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของการแต่งรถมันก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะเรื่องความชอบ
แต่ว่าแต่ว่าถ้าเราชอบแต่เมียไม่ชอบนี่ก็จบนะพี่
<laughs>
<laughs> เช่นเมียผมเช่นเมียผม
อันนั้นเรื่องใหญ่อันนั้นเรื่องใหญ่สุด
<laughs> อ๋อคันนี้ ทำสีนี้สวยจังเลยอ่ะ ทำสีนี้มันดูเท่มากเลยครับ
นะ
เออ
สักนิดสักนิด
คันนี้เอาเท่านี้เลยใช่ไหมครับกะว่าจะไม่ทำอะไรเพิ่มละ
ไม่แต่จริงๆข้างในผมรอลิ้นชักของ ARB
อ๋ออ๋อ
ก็อยากจะแต่งให้เห็นว่าแบบพอใส่ลิ้นชัก ARB แล้วมันก็จะเป็นที่นอนได้เลย
อ่าฮะ
basic สุดงั้นรถคันนี้เหมาะสำหรับไปสองคนนะ
อืม
สบายๆก็คือขับรถไปเที่ยวแล้วตอนนอนก็นอน
อืม
แล้วมี awning ข้างทุกอย่างเก็บของแบบ มินิมอลแต่ ครบ
ลิ้นชักมันจะเป็นแบบไหนอะครับพี่
ลิ้นชัก
เป็นแบบแนววางนอนไปแล้วดึงออกมาเหรอ
ใช่แล้วมันยาวประมาณตัวของ ARB ตัวนี้ตัวยาวสุดคือยาว1.70 เมตร
อืมดึงออกมาท้ายรถใช่ไหมความหมายอ๋อ อ๋อก็เป็นแบบนี้ไปเลย
เราก็ปูที่นอนเราก็ปูที่นอนตรงนี้ได้เลย
เอออย่างนี้ก็จบเลยนะ
ของเก็บตรงนี้ได้
อืม
ตรงไหนเหลือ
อ๋อก็ยังมีเบาะใส่ได้อีก
ก็แล้วแต่ใช่ แต่คือถ้าเราไม่ใส่เบาะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะถูกกฎหมายเป็นรถตู้บรรทุกสมบูรณ์แบบ
อ๋อ โอเค
เราก็มีที่นอนฟูกไป
อืม
เนี่ยเก็บของเรียบร้อย
หล่อโคตร นะถ้าเห็นคันนี้ใครก็ต้องชอบนะจริงๆแล้ว
<laughs>
สีด้วยแบบการแต่งล้ออะไรเงี้ย อืมติดม่านด้วย เดินเข้าไปได้ไหมครับ
ได้เลยเหยียบเข้าไปได้เลยเหยียบเข้าไปได้เลย
สามารถใช่ไหมพี่
ได้ได้ได้
เอ
จริงอย่างเงี้ยเวลาถ้าเราทำอย่างอันนี้ทำรถแบบไม่มีอะไรมากเลยง่ายๆมีผ้าม่านมีอะไรนี้และอีกอันก็คือถ้าเราจะทำรถแบบเนี้ยเราก็จะมีพวก
อืม power box
ไฟเนาะ power box อย่างเงี้ยสักตัวหนึ่ง
อืม อย่างนี้ใช้งานอะไรได้บ้างครับ
ถ้าแบบเนี้ย
ถ้ารุ่นนี้
ถ้ารุ่นนี้ใช้ ถ้าเราใช้ตู้เย็นด้วยเนี่ย1 วัน 1 คืน
พอได้อยู่
ใช้แสงไฟ พัดลมอะไรทุกอย่างเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยยกเว้นแอร์อย่างเดียว ก็2 คืนสบายๆ
อืม
แต่ถ้าแอร์นี่เลิกคุยรุ่นนี้ไม่ได้
เลิกคุย
เลิกคุย
จากรุ่นนี้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้
River 2 Pro
ใช่ตัวใหม่เพิ่งมาตัวนี้มันอยู่ที่34,000มั้งแล้วมันมีส่วนลดตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก30,000
อืม อืม
มี Pro แล้วใหญ่ไปก็เป็น
แจ๋วเลย
Delta 2 Delta 2ก็ดี
ตัวนั้น
ใช่
แอร์ได้ยังครับ
ตัวนี้ใช้แอร์ได้ถ้าคู่กับแอร์ไอเวฟตัวเนี้ยอยู่ได้8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมง
ตัวที่ว่าเป็นแผ่นไล่อยู่
8 ชั่วโมงเราต้องชาร์จไฟเอา
แล้วก็ชาร์จไฟข้อดีของ EcoFlow พวกนี้มันชาร์จไฟเร็วมากชั่วโมงเดียว
โอ้โหเร็วจริง
นิดๆเต็ม ชั่วโมงนิดมันเต็ม
เสียบปลั๊ก
เสียบปลั๊กไฟบ้านใช่ไฟบ้านเนี่ยแหละชั่วโมงนิดๆแล้วก็เต็ม
ธรรมดาเนี่ยเหรอครับ โอ้ไม่น่าเชื่อนะ
แล้วเราก็ใช้เนี่ยอย่างเงี้ย ใช้คู่กับเนี้ยได้ประมาณ8 ชั่วโมง
อืม
8 ชั่วโมง
โอ้ตัวนี้ดูดีจังไม่ใหญ่เทอะทะ
สวย ใช่ อย่างเงี้ยคู่เนี้ยไปเที่ยวได้
อืม
งั้นเวลาไปเที่ยวถ้าอยากแบบอยากสบาย เบื้องต้นเนี่ยจริงๆเราต้องมี power box
อืม
power station ก็เป็นแบบนี้แหละจะรุ่นนั้นรุ่นนี้ก็ได้ถ้ารุ่นนี้เนี่ยถ้าผู้หญิงไปด้วยก็แนะนำครับพวกรุ่นนี้เพราะว่ามันใช้ไดร์เป่าผมได้
อืม
กำลังไฟถึง ใช้ไมโครเวฟได้ อย่างเงี้ยอันนี้ใช้รุ่นนี้ใช้เครื่องเนสเพรสโซ่ได้
สบาย อืมเหมาะกับพวกรถโฟล์กเลยนะอย่างนี้
คอมพิวเตอร์ก็มอง
คอมพิวเตอร์ก็หมดแล้วพี่
<laughs>
แหมชงขนาดนี้ อืมโอ้ยแอร์นี่เย็นดีเนาะ
ดีแอร์
เอาอยู่ไหมเอาอยู่ไหมพี่ ในรถอยู่ไหม
4,000 BTU
4,000 อืม
ใช่ 4,000 BTU
กำลังดีกำลังดี โอ้แต่มันไม่เทอะทะข้อดีของมันคือ
ได้อัน ใช่ใช่ คือถามว่าบางที คือมันประหยัดไฟด้วยแหละ แล้วก็ ไม่ใหญ่ แต่ถามว่าราคามันก็เอาเรื่องเราก็ต้องยอมรับว่าราคามันก็เอาเรื่อง
กี่หมื่นครับ
ถ้าไม่รวมแบตเตอรี่เนี่ยมันอยู่ประมาณ
40,000
54,000 ตอนนี้มันเหลืออยู่ประมาณ
อืม
39,000
แล้วถ้าใส่แบตเตอรี่ไปได้กี่ชั่วโมง
ก็เหมือนกันแบตเตอรี่เท่ากันก็คือประมาณสัก8 ชั่วโมง
อ๋อแบตเตอรี่เท่ากัน
เราสามารถตั้งได้ว่าเราอยากได้กี่ชั่วโมง9 ชั่วโมงอย่างเงี้ย ไอตัวแอร์มันก็จะเป็น control มันเองเดี๋ยวปรับเย็นเดี๋ยวปรับอะไรให้อยู่ได้
อ๋อ อ๋อมันฉลาดนะ มีสมอง
ฉลาด แล้วผ่านมือถือได้
อืม
จะทำเป็นพัดลมอย่างเดียวก็ได้ ถ้าเราวางไว้นอกเต็นท์นอกรถ เราต่อท่อเข้าไปในรถได้เหมือนกัน หรือเราจะไว้ในรถเราก็ต่อท่อออกนอกรถ
แล้วมีตัวระบายน้ำไหมครับ
มี
ก็ต้องระบายมันอยู่ดีใช่ไหม
มันอยู่ในตัวมันเลย จริงๆมันอยู่ในตัวมันไม่ต้อง drain มันจะเอาน้ำที่มันกลั่นออกมาเนี่ย มันก็ไปช่วยระบายความร้อนอีก
อ๋อ
งั้นมันก็จะช่วยมันก็แบบเออหมุนอยู่นั้นใช่
หมุนเวียนอยู่ในเครื่อง
ซึ่งมันโอเคอ่ะแต่ราคาโอเค
อืม
เรายอมรับว่า ถ้าเราต้องการของโอเค ก็ต้องยอมจ่ายก็คือราคาสูงหน่อย
อยากรู้ราคาคันเนี้ยครับว่าค่าทำทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ค่าทำเหรอ งานหลังคา แบบเหมือนกันนะครับมันหลังคาข้างบนกับ interior ด้านล่าง
อืม
หลังคาข้างบนเนี่ยอยู่ประมาณ250,000ประมาณเนาะ
อืม
ข้างล่างเนี่ยอยู่ประมาณ350,000รวมระบบไฟรวมทุกอย่างให้หมดละนะครับ
มีแบตด้วย
แบตด้วยตู้เย็นให้ด้วย
ก็เบ็ดเสร็จก็500,000
600,000ประมาณ 600,000
600,000 อืมเฉพาะรุ่นนี้ เฉพาะรุ่นนี้ใช่ไหมพี่หรือว่าทุกรุ่น
เฉพาะรุ่นนี้ก็แล้วแต่ว่ามันจะมีรายละเอียดที่แตกต่างไป
อืม
ครับ ยัง <laughs> ยังครับ
สุดยอดเลยนะ
อ๋อ
ออปชั่นเขาแบบ
สวย
ตาเลียครับ
ดีเลย
อืม
ตาเลีย
เขาทำมาจากรถโฟล์กแรกๆเริ่มแรกๆอ่าใช่เขายังทำรถโฟล์กอยู่อ่า
คันแรกคือรถโฟล์